สวัสดีค่ะ พบกับคู่รัก ยูทูป Freedom นะคะ วันนี้พี่วาดจะมาทำเมนูต้มยำปลากระป๋องใส่เห็ดค่ะ นี่นะ ส่วนประกอบหลักๆก็จะมี นี่เลย มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดง แล้วก็อันนี้พริกเอาไว้ ปรุงรสนะ แล้วก็พี่วาดก็จะมี มีพริกทอดด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาบุบๆแล้วก็ใส่ แล้วก็ผักชีเอาไว้สำหรับโรยหน้า อันนี้ก็เป็นเห็ดนะ เห็ดอันนี้เป็นเห็ดภูฐานพี่วาดซื้อมา ยี่สิบบาทนะ แล้วปลากระป๋อง ปลากระป๋องยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่วันนี้พี่วาดใช้ของยี่ใช้ของนี่ปลากระป๋องนะ แล้วก็เป็นมะพร้าวกล่องนะ วันนี้พี่วาดใช้มะพร้าวกล่อง แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขาม แล้วก็น้ำมะนาวจะใช้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ อันนี้เราก็ตั้งเตาแล้วก็ใส่กะทิให้หมดกล่องเลยนะคะ แล้วก็ พอเราใส่กะทิหมดกล่องก็ เติมน้ำไปนิดนึงนะ ถ้าเราไม่เติมน้ำก็จะเข้มข้นเกินไป อันนี้คือหนึ่งถ้วยนะ ที่พี่ว่าจะกิน เราใส่กะทิพอกะทิเริ่มร้อน แต่ไม่ให้เดือดนะ พี่ว่าจะไม่เอาเดือดนะ เราก็จะใส่ ตะไคร้ก่อน หยิบเลยก็แล้วกัน พี่วาดล้างมือแล้วนะจ๊ะ ทำอาหารทุกครั้งล้างมือด้วยค่ะ ใส่ไปก่อนนะ ทีนี้เราก็ใส่นี่เลย ใส่ใบมะกรูดลงไป พี่วาดจะใส่เกลือนะ เดี๋ยวเรารอให้เขาร้อนอีกสักนิดนึงให้เขาเดือดแบบพอปุดๆแต่ไม่ต้องเดือดพล่านนะ ตอนนี้ก็กะทิเดือดนิดๆแล้วนะ พี่วาดก็จะใส่เห็ดลงไปนะ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะ ใส่สองกระป๋องค่ะวันนี้ นี่ แล้วก็ไม่ต้องคนเขา แรงนะ ปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้สักแป๊บนึง ให้เห็ดเขาสุกปิดฝาไว้ก่อนค่ะ นี่ตอนนี้ก็เริ่มเดือดปุดๆละ เดี๋ยวเรามาปรุงรสโดยใช้ส้มมะขามก่อนนะ ค่อยๆชิมไป ปรุงไปชิมไปนะคะ อ๋อพี่วาดขอใส่ผงชูรสนิดนึง ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ซีเรียสค่ะ อืม เปรี้ยวแล้วค่ะ เปรี้ยวเค็ม หวานโดย กะทินะคะพี่วาดไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยว พี่วาดจะมาจัดจานใส่จานกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่พริกแล้วก็บีบมะนาวข้างนอกกันค่ะ โอเคนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะ พี่วาดลืมใส่มะเขือเทศ พี่วาดเลยเอาเนี่ยมะเขือเทศมาใส่ทีหลังนะ มะเขือเทศเพิ่มความอร่อยลงอีก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ปรุงรสใส่พริกแล้วก็ไปทานกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำปลากระป๋องใส่เห็ดของพี่วาดนะคะ พี่วาดก็มาเติม พริกลงไปแล้วก็เอามะนาวที่เมื่อกี้ที่พี่วาดบีบเอาไว้แล้วก็ใส่ผักชีตกแต่งหน้า แค่นี้ก็อร่อยนะคะสำหรับมื้อเย็นของพี่วาดนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่วาด กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พี่วาดนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย